ตรงนั้นก็นั่งพักทีเที่ยงก็ไปเอาข้าวกล่องมานั่งกินเนี่ยเราไม่ได้คิดเออไม่ได้สร้างภาพเลยนะตอนนั้นอาจจะหลับด้วยซ้ำไม่มีอะไรครับก็ก็คืนไปสังเกตหน้างาน
ผู้ว่าชัชชาติปีหน้าดวงตกครับ ต้องระวังปัญหาสุขภาพ ดวงสไตล์เนี้ยมักโดนขัดแข้งขัดขาตลอดครับ เพราะว่าดาวกาลกินีเนี่ยเป็นมหาอุด แปลว่าศัตรูมาก คนมีอำนาจมักจะไม่ชอบ
มันเป็นความซวยอาจารย์ชัชชาติผมคิดว่าท่านเป็นคนขยันมากนะแล้วท่านก็เป็นคนทุ่มเทพยายามครับแต่สุดท้ายเนี่ย มนุษย์มันก็มีเรื่องของโชคชะตานะมันก็บางทีมันก็บังคับบัญชาอะไรไม่ได้
เรียกได้ว่าผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านชัชชาติสิทธิพันธุ์นะคะทำงานอย่างหนักกับการช่วยเหลือผู้รอดชีวิตใต้ซากตึกสตงหลังเกิดแผ่นดินไหวกทมค่ะจากนั้นไม่นานนะคะทำให้ภาพของผู้ว่าชัชชาตินั่งมองออกไปที่ระเบียงนะคะเพื่อเฝ้าสังเกตการณ์หรือแม้กระทั่งนั่งหลับค่ะก็กลายเป็นไวรัลทันทีแต่ทว่าก็มีบางกระแสนะคะตั้งคำถามว่าเป็นการสร้างภาพหรือไม่ค่ะ ต่อมานะคะกระแสสังคมเปลี่ยนไปอีกครั้งเมื่อผู้ใหญ่เบียร์พิทักษ์ชีพนะคะอาสาสมัครกู้ภัยจากพระนครศรีอยุธยาได้โพสต์ภาพอีกมุมหนึ่งของผู้ว่าชัชชาตินะคะซึ่งนั่งหลับคอพับอยู่บนเก้าอี้พลาสติกพร้อมข้อความที่สะท้อนถึงความทุ่มเทว่าทีมกู้ภัยก็แข็งแกร่งท่านผู้ว่าก็อยู่เคียงข้างเสมอจริงๆระดับผู้ว่านั่งสั่งการในห้องก็ได้แต่นี่ลงเองทั้งวันทั้งคืนเดี๋ยวตื่นมาท่านก็ทำงานต่อภาพนี้นะคะก็ต้องบอกได้ว่าได้รับการแชร์ไปอย่างรวดเร็วค่ะและถูกมองว่าเป็นหลักฐานยืนยันถึงการทำงานของผู้ว่าที่อยู่ในพื้นที่จริงตลอดเวลาจนสุดท้ายหมดแรงหลับไปเองค่ะนอกจากนี้นะคะผู้ใหญ่เบียร์ค่ะยังโพสต์ข้อความอีกนะคะว่าเห็นมีเพจในเอาแกไปลงว่านั่งไม่ใส่หมวกผมสงสารแกเลยผมอยู่หน้างานเจอแกทั้งวันกินข้าวเสร็จนั่งคุยกันสักพักไม่ตอบนั่งหลับเฉยแกคงเหนื่อยผมเนี่ยบอกท่านเนี่ยกลับไปนอนพักแกบอกนั่งหลับก็นอนเหมือนกันเบียร์เราจะทำไงให้ช่วยไวแล้วก็ปลอดภัยผมบอกเลยหน้างานค่อนข้างยากหนึ่งต้องคำนึงถึงทีมกู้ภัยที่เข้าช่วยและต้องคำนึงถึงคนเจ็บผู้ที่อยู่ใต้ซากให้ปลอดภัยที่สุดผมเป็นกำลังใจให้ท่านครับต่อมานะคะผู้ใหญ่เบียร์ค่ะยังโพสต์ข้อความเพิ่มเติมนะคะหลังมีสื่อมวลชนเนี่ยติดต่อขอใช้ภาพโดยระบุข้อความที่ว่าอ๋อโทรมาขอรูปนี้กันนะรูปที่ผมลงดึงไปใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องให้เครดิตผมหรอกขโมยไปใช้ได้เลยผมแค่สงสารคนทำงานแล้วถูกโจมตีอ้าวท่านครับตื่นยังตื่นมาอย่าด่าผมนะ ก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องราวนี้นะคะทำให้ชาวเน็ตจำนวนมากเนี่ยออกมาชื่นชมพร้อมยืนยันนะคะว่าความมุ่งมั่นของผู้ว่าไม่จำเป็นต้องสร้างภาพเพราะมันแสดงออกผ่านการกระทำอยู่แล้วล่ะค่ะ
เออยังทำงานเหมือนตีอะไรนะครับ
ไหนดูนี่นาฬิกาดูสิ
นี่นี่นี่นาฬิกาครับ
เออ
นาฬิกาครับ
นี่ตีหนึ่งห้าเจ็ดนู่นผู้ว่าอยู่นู่น
ตีหนึ่งห้าเจ็ดยังเดินอยู่เลยครับ ผู้ว่ายังไม่หลับเลยนะครับโอ้โห
นี่ ทำงานตลอดครับผม
เช้าประชุมสภา
สุด
บ่ายลงมาประชุมนี่เสร็จเดินต่อยาวๆ
ๆเดินคนเดียวไม่มีใครตามด้วยครับผมอ่า
ไม่มีบริการ
เออเดินคนเดียวครับผม ตีสองแล้ว จะตีสองแล้วยังอยู่นะ
อย่างไรก็ตามนะคะจะเห็นได้ว่าผู้ว่าชัชชาติเองนะคะก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะหลังโซเชียลนะคะได้แชร์ภาพ ซึ่งก็ได้เผยว่าอ๋อตอนนั้นนะคะนั่งหลับก็ไม่มีอะไรหรอก คือหลักการของผมเราไปนั่งสังเกตการณ์เพราะมีประชุมทุกวัน แปดโมงเช้าบ่ายโมงแล้วก็หกโมงเย็นก็พยายามอยากให้สถานการณ์เนี่ยดีขึ้น ก็พักพิงเอาข้าวกล่องเนี่ยมากินก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ ไม่ได้สร้างภาพแถมท่านชัชชาตินะคะยังพูดติดตลกอีกนะคะว่าผมยังนึกถ่ายรูปผมหล่อๆหน่อยก็ไม่ได้นั่งแบบเออตอนนั้นอาจจะหลับด้วยซ้ำก็ไม่เป็นไรครับ ก็ไปสังเกตหน้างานเฉยๆ
อ๋อตอนนั้นนั่งหลับอยู่ไม่หรอกเออก็ไม่เป็นไรก็คือเราก็คือหลักการของผมก็คือเราไปนั่งสังเกตการณ์เพราะว่าเราจะมีประชุมทุกวันใช่ไหมแปดโมงเช้าบ่ายโมงแล้วก็หกโมงเย็น นี่ก็จะมีหลายหน่วยงานมาแล้วก็มันจะมีทั้งทั้งต่างชาติทั้งอะไรภาษาอังกฤษอะไรก็นี่ทีมกู้ภัยเราก็อาจจะไม่ได้คล่องภาษาอังกฤษมาก แล้วผมเองถือว่าเป็นผู้นำหน่วยผมต้องเข้าใจสถานการณ์แล้วช่วยไปคุยบางประเด็นที่ตัดสินใจไม่ได้เราต้องทนเคาะนั้นหลักการคือเราต้องเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นเราไปนั่งนั้นเราจะเห็นหมดเลยว่าหน่วยทีมไหนทำอะไร crane move ยังไงขาดเครื่องมืออะไรทำให้เราเข้าใจสถานการณ์ดีขึ้น แล้วตรงนั้นก็นั่งพักทีเที่ยงก็ไปเอาข้าวกล่องก็มานั่งกินเนี่ยเราไม่ได้คิดเออไม่ได้สร้างภาพเลยนะผมยังนึกว่าหาไปถ่ายรูปหล่อๆกันนิดหน่อยไม่ได้นั่งแบบ เออไม่มีตอนนั้นอาจจะหลับด้วยซ้ำไม่เป็นไรครับก็ก็คือไปสังเกตหน้างานแต่จะเห็นว่าเราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรเขาเราเป็นคนสังเกตไม่เคยไปบอกให้หยุดทำอะไรนะสังเกตแล้วก็จดปัญหาว่าเออเครื่องมือดูไม่น่าพอนะตรงนี้หรือไอ้ไอ้ตรงนี้การ coordinate ไม่ดีอะไรเงี้ยก็
ไม่ได้เสียกำลังใจใช่ไหมคะตอน
ไม่เสียเลยแล้วจากนั้นก็ตรงนั้นเป็นจุดที่ดีนะก็ลมเย็นดีแล้วเราก็นึกถึงว่าคนที่อยู่ว่าถ้าเกิดยังมีชีวิตรอดก็ขอให้อดทนอีกหน่อย หวังว่าจะไปถึงเรา โอเค
จากประเด็นนี้ทางด้านของโหรลักยิ้มนะคะหรืออาจารย์พัฒน์ค่ะก็ได้ออกมาทักดวงผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธุ์เช่นเดียวกันนะคะหลังจากที่มีชาวเน็ตรายหนึ่งค่ะเข้ามาถามว่าดูท่านอาจารย์ชัชชาติหน่อยค่ะทำงานหนักมากสงสารท่านเลยซึ่งต่อมานะคะโหรลักยิ้มได้ออกมาตอบกลับพร้อมทั้งนำคลิปเก่านะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลับมาเปิดเผยอีกครั้งค่ะซึ่งในคลิปนะคะโหรลักยิ้มได้เคยทำนายดวงของผู้ว่าชัชชาติไว้ว่าผู้ว่าชัชชาติปีหน้าดวงตกครับหลังวันที่ สิบแปด ตุลาคมไปพระราหูย้ายไปทับดาวเนี่ยหลายดวงต้องระวังปัญหาสุขภาพปัญหาเกี่ยวกับช่องท้องดวงสไตล์เนี่ยมักโดนขัดแข้งขัดขาตลอดครับเพราะว่าดาวกาลกินีเนี่ยเป็นมหาอุดแปลว่าศัตรูมากเมื่อไหร่ที่ท่านเนี่ยเริ่มทำงานอุปสรรคจะมหาศาลเลยแต่ถ้าท่านอยู่นิ่งๆเนี่ยปัญหาจะไม่เกิดนะข้อสองคือดวงสไตล์เนี่ยคนมีอำนาจมักจะไม่ชอบค่ะ
ผู้ว่าชัชชาติปีหน้าดวงตกครับ หลังวันที่ สิบแปด ตุลาไปพระราหูย้ายไปทับดาวหลายดวง ต้องระวังปัญหาสุขภาพโดยเฉพาะปัญหาเกี่ยวกับช่องท้อง ดวงสไตล์เนี้ยมักโดนขัดแข้งขัดขาตลอดครับ เพราะว่าดาวกาลกินีเนี่ยเป็นมหาอุด แปลว่าศัตรูมาก ถ้าอะไรที่ท่านเริ่มทำงานนะ อุปสรรคจะมหาศาลเลย แต่ถ้าท่านอยู่นิ่งๆนะ ปัญหาจะไม่เกิดนะครับ ข้อสองคือดวงสไตล์เนี้ยคนมีอำนาจมักจะไม่ชอบ
จากนั้นนะคะโหรลักยิ้มค่ะก็ได้กล่าวในคลิปปัจจุบันถึงสถานการณ์ดังกล่าวนะคะว่าปัญหาพวกนี้มันไม่มีใครอยากให้เกิดเนาะมันเป็นความซวยอ่ะมันเหมือนเราเองเนี่ยบางทีไปทำงานอะไรก็ตามนะแล้วเรื่องซวยเนี่ยแม่งจะเกิดตามที่เราเนี่ยทำงานนั้นหรือรับตำแหน่งนั้นพอดีเป๊ะตลอดเลยนะผมก็เลยทายไปเลยเนาะว่าท่านเนี่ยดวงตกแต่ก็ต้องให้กำลังใจนะครับอาจารย์ชัชชาติอ่ะผมคิดว่าท่านเป็นคนขยันมากนะและท่านก็เป็นคนที่ทุ่มเทพยายามเห็นคลิปเก่าๆเนี่ยจะเห็นว่าท่านพยายามแล้วทุกทางนะเพื่อจะให้มันออกมาดีนะแต่สุดท้ายเนี่ยมนุษย์มันก็มีเรื่องของโชคชะตานะบางทีมันก็บังคับบัญชาอะไรไม่ได้คือบางทีเราก็ทำดีที่สุดแล้วแต่มันออกมาได้เท่านี้มันก็ต้องยอมรับในส่วนนั้นสถานการณ์พวกนี้มันเป็นสถานการณ์ที่แก้ไขยากแล้วถ้าไม่ใช่อาจารย์ชัชชาตินะผมก็ไม่เชื่อว่าจะมีผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนไหนที่จะทำได้ดีกว่านี้เพราะหวังว่าท่านทำเต็มที่แล้วและทำดีที่สุดแล้วนะครับสุดท้ายอย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วเป็นคนดีในทุกๆวันนะครับผม
ดูท่านอาจารย์ชัชชาติหน่อยค่ะทำงานหนักมากสงสารท่านเลยคือปัญหาพวกนี้มันไม่มีใครอยากให้เกิดเนาะมันเป็นความซวยอ่ะมันเหมือนเราเองเนี่ยบางทีไปทำงานอะไรก็ตามนะแล้วเรื่องซวยแม่งจะเกิดตอนที่เราทำงานนั้นหรือว่ารับตำแหน่งนั้นพอดีเป๊ะตลอดเลยนะครับผมก็เคยทายไปแล้วเนาะว่าท่านดวงตกแต่ก็ต้องให้กำลังใจนะครับอาจารย์ชัชชาติผมคิดว่าท่านเป็นคนขยันมากนะแล้วท่านก็เป็นคนทุ่มเทพยายามเห็นคลิปเก่าๆเนี่ยคุณจะเห็นว่าท่านพยายามแล้วทุกทางนะเพื่อจะให้มันออกมาดีนะครับแต่สุดท้ายเนี่ย มนุษย์มันก็มีเรื่องของโชคชะตานะมันก็บางทีมันก็บังคับบัญชาอะไรไม่ได้คือบางทีเราก็ทำดีที่สุดแล้วนะครับแต่มันออกมาได้เท่านี้มันก็ต้องยอมรับในส่วนนั้นสถานการณ์พวกนี้มันเป็นสถานการณ์ที่แก้ไขได้ยากแล้วถ้าไม่ใช่อาจารย์ชัชชาตินะผมก็ไม่เชื่อว่าจะมีผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนไหนที่ทำได้ดีกว่านี้ก็มองว่าท่านทำเต็มที่แล้วและทำดีที่สุดแล้วนะครับสุดท้ายก็อย่าลืมศึกษาธรรมะแล้วก็เป็นคนดีในทุกๆวันครับผม
ซึ่งหลังจากที่คลิปของโหรลักยิ้มนะคะถูกเผยแพร่ออกไปค่ะก็ได้สร้างความฮือฮาในหมู่ผู้ติดตามแล้วก็ชาวเน็ตเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะหลายคนก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับการนำเรื่องดวงชะตานะคะมาเชื่อมโยงกับการทำงานของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครไม่ว่าจะเป็นท่านชัชชาติดีเกินไปที่จะอยู่ในระบบราชการจุดจุดจุดทำไมคนดีถึงอยู่ยากจังคะสงสารถ้าเราเป็นลูกของอาจารย์ชัชชาติเราจะบอกให้พ่อลาออกมาอยู่บ้านเป็นต้นค่ะมารไม่มีบารมีไม่เกิดท่านชัชชาติเป็นคนฉลาดแต่ไม่มีเล่ห์กลใดๆขอให้ท่านเนี่ยภูมิใจเถอะค่ะว่าท่านได้ทำดีเต็มที่แล้วจริงนะระบบราชการไทยคนขี้เกียจคนทอแหลเลียแข้งเลียขาเนี่ยสบายคนตรงไปตรงมาคนขยันอยู่ยากนะคะไปสงสารทำไมการละครทำงานไม่ได้เรื่องคนดีๆมันจะอยู่ยังไงคะศัตรูเยอะขนาดนี้ รักท่านชัชชาติขอให้ท่านเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่ใช่คนกรุงเทพแต่ชอบท่านค่ะ เป็นคนดีในหมู่คนโกง ทุ่มเทเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ไม่เห็นค่า เป็นกำลังใจให้ผู้ว่าชัชชาติค่ะ และทางนี้ทางนั้นนะคะ นี่คือคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะคะ ย้ำเลยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ จากคำทำนายของโหรลักยิ้มดูจะประจวบกับที่ในโลกโซเชียลนะคะ มีการแชร์คลิปที่ผู้ว่าชัชชาติได้ชี้แจงในประชุมสภากทม เมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ อธิบายถึงความจำเป็นในการใช้จ่ายงบประมาณ หกสิบ ล้านบาท ควบคุมงานในการก่อสร้างถูกนำมาเผยแพร่ซ้ำ และกลายเป็นไวรัลอีกครั้งในช่วงหลายวันนะคะ หลังเกิดแผ่นดินไหว พร้อมกับตั้งคำถามถึงสกที่เป็นกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบว่าความเสียหายกับประชาชนอาจไม่มากเท่านี้ ถ้าข้อเสนอของงบส่วนนี้ไม่ถูกความตีตกไปเสียก่อนค่ะ โดยในครั้งนั้นนะคะเป็นการประชุมสภากรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กันยายนปี หกเจ็ด ค่ะ ที่พิจารณาบัญญัติร่างขอบัญญัติกรุงเทพมหานครเรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวาระที่สองและวาระที่สาม ปรากฏจุดที่น่าสนใจตรงที่นายชัชชาติสิทธิพันธุ์ผู้ว่ากทมนะคะได้เสนอของงบประมาณสำหรับควบคุมการทำงานก่อสร้างโดยอภิปรายถึงความจำเป็นว่า เรามีความเห็นว่าผู้ควบคุมงานโครงการที่มีความทับซ้อนมูลค่าที่มีเงินลงทุนจำนวนมากมีความจำเป็น เพราะการควบคุมงานให้ได้มาตรฐานสมมุติว่าวางเหล็กควรเช็คเหล็กให้ได้ก่อนถึงเทคอนกรีตนะคะ เพราะหากเทคอนกรีตก็ไม่เห็นเหล็กแล้ว มันต้องมีคนที่อยู่หน้างานคอยควบคุมงานตลอดท่านสมาชิกอาจอภิปรายว่าโรงพยาบาลหลายแห่งยังไม่มีคนคุมงานเลย แต่เราเห็นว่าโรงพยาบาลลาดกระบัง โรงพยาบาลตากสินล่าช้ากี่เดือน การสร้างโรงพยาบาลมูลค่า สามพัน ล้านแล้วเสีย ค่าควบคุมงาน หกสิบ ล้าน ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่าและก็สร้างความมั่นใจ ว่าเราจะได้โครงการได้ตึกตามเวลาและมีคุณภาพ แต่น่าเสียดายที่งบประมาณดังกล่าวนะคะ ก็ถูกตัดออกไปค่ะ ซึ่งประชาชนเชื่อว่าหากงบประมาณส่วนนี้ผ่าน อาจจะทำให้งานก่อสร้างในอนาคตทำงานอย่างรัดกุมมากขึ้นซึ่งคลิปการประชุมดังกล่าวกลับมาเป็นที่ถูกพูดถึงมากจากการที่ทางด้านช่อง TikTok นะคะที่ใช้ชื่อว่า thebullet ค่ะได้ตัดคลิปบางช่วงบางตอนของเหล่าท่านสมาชิกที่ค้านงบประมาณควบคุมการก่อสร้างที่ท่านผู้ว่าชัชชาตินะคะเคยเสนอเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งสามคนที่ถูกยกมาได้แก่หนึ่งกนกนุชกลิ่นสังสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเขตดอนเมืองพรรคเพื่อไทยประธานคณะกรรมการวิสามัญ สอง สุทธิชัยวีรกุลสุนทรสกพรรคเพื่อไทย สาม นภาพรจีรกุลสกพรรคประชาธิปัตย์โดยทั้งสามท่านนะคะมองว่าควรปัดตกงบประมาณส่วนดังกล่าวไปค่ะ โดยคลิปนี้นะคะทางเจ้าของช่องได้นำกลับมาลงใหม่แล้วก็เกิดกระแสไวรัลนะคะมีคนดูไปมากกว่า ห้า ล้านครั้งค่ะ ขณะที่ตัวเจ้าของช่องเองนะคะก็ยังได้แสดงความคิดเห็นส่วนตัวเอาไว้ด้วยว่า อาจารย์ชัชชาติผู้มาก่อนการที่โคตรน่าสงสาร ก่อนหน้านี้ของงบประมาณเพื่อควบคุมการก่อสร้างในกรุงเทพมหานคร และขอเพื่อพิจารณาศึกษาเกี่ยวกับความเสี่ยงกรณีแผ่นดินไหวในกรุงเทพแต่ถูกสมาชิกสภากรุงเทพมหานครปัดตกทั้งหมดค่ะ
อาจารย์ชัชชาติคือผู้มาก่อนการที่โคตรน่าสงสารเลยทุกคน คือมันเป็นอย่างนี้เว้ย ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์ตึกถล่มจากแผ่นดินไหวเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะ ในสภากรุงเทพมหานครเนี่ย อาจารย์ชัชชาติ แกเคยของงบประมาณเพื่อจ้างผู้ควบคุมงานก่อสร้างในกรุงเทพมหานครด้วยนะ แล้วก็มีการของงบเพื่อพิจารณาศึกษาความเสี่ยงเกี่ยวกับกรณีแผ่นดินไหวในกรุงเทพมหานครนะ แต่ว่าถูกสภากรุงเทพมหานครปัดตกทั้งหมดเลยครับ มาฟังเหตุผลกันว่าแต่ละท่านให้เหตุผลว่ายังไงถึงปัดตกดูได้ในคลิปนี้เลยนะครับ ผมลงมาให้เรียบร้อยแล้ว
กรุงเทพมหานครเนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ไม่ได้มีความเสี่ยงสูงต่อแผ่นดินไหวถ้าเทียบกับจังหวัดนะคะในภาคเหนือความคุ้มค่าของงบประมาณโดยโครงการเนี่ยนะคะมูลค่าเก้าล้านบาท สำหรับการประเมินอาคารสูงเป็นการใช้จ่ายงบประมาณที่ไม่สมเหตุสมผลในที่สุดที่ประชุมก็มีมติให้ไม่ผ่านโครงการนี้ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราไม่มีผู้ควบคุมงาน ผมเชื่อว่าสำนักโยธาทำได้ และผู้ที่นะครับที่จะประมูล ในการก่อสร้างขนาดใหญ่เนี่ยเขาทำตามแบบอยู่แล้ว เขาไม่กล้าทำผิดหรอกครับโดนทุบเขาไม่คุ้มค่านะครับ ระบบต่างๆเนี่ยที่อยู่ใน ที โอ อาร์ มันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ถ้าเขานะครับเป็นผู้รับเหมารายใหญ่เนี่ยเขาไม่กล้าทำผิดนะ เขาจะต้องปฏิบัติอย่างเข้มงวด เพราะเขากลัวกทมเนี่ยเบิกเงินไม่ได้ และเบิกยากอยู่แล้ว ปัจจุบันเนี่ยเขาไม่กล้าทำผิดๆแล้วฮะ ผมก็ยังยืนยันว่าไม่จำเป็นต้องมีนะครับ ผู้ที่ควบคุมงานนะครับในการก่อสร้างครั้งนี้ครับ
ฟุตบาทไม่ต้องไปดูมันเยอะท่านประธานนะปล่อยมันบ้าง <laughs> อาคารก็ไม่ต้องดูบ่อยอย่างที่บอกนะว่า เขาจะเทโครงสร้างท่านประธานนะเขาไม่เทผูกผูกเหล็กวันนี้เทพรุ่งนี้ที่ไหนท่านประธานบางทีทำเกือบเดือนท่านประธานอย่างนี้เทโครงสร้างใหญ่ๆฮะ ไปตรวจสอบได้เหล็กเท่าไหร่ ความใหญ่ของ แบบเท่าไหร่อะไรท่านดูได้ฮะไม่ต้องไปทุกวัน แล้วจริงๆอ่ะโครงการขนาดใหญ่พวกนี้ท่านประธานนะถ้าท่านไม่อยู่จริงๆผมเคย พูดไว้ท่านประธานนะ ท่านคงไม่ได้ไปอยู่ตลอดเวลาท่านประธานแต่วงจรปิดท่านประธานติดได้ตลอดเวลาดูงานได้ตลอดเวลาว่าคนไหนทำยังไงอะไรยังไงผมว่าดูได้ท่านประธาน ดูจากจอมอนิเตอร์ก็ได้ ไม่เป็นไรฮะ ดูผ่านมือถือก็ได้ ฉะนั้นโครงการนี้ท่านประธานนะ ยิ่งกว่าโครงการเมื่อสักครู่ จ้างผู้ควบคุมงานหกสิบล้าน เมื่อกี้ห้าปีจ้างแค่สี่สิบสี่ล้านประธานโครงการนี้ยิ่งไม่น่าให้ใหญ่เลยครับขออนุญาตตัดครับ
เราก็มีความเห็นว่าผู้ควบคุมงานสำหรับโครงการที่มีความซับซ้อนมูลค่าเงินลงทุนจำนวนมากมีความจำเป็น เพราะว่าการควบคุมงานให้ได้มาตรฐานเนี่ยจริงๆแล้วสมมติว่าวางเหล็กเนี่ย เช็คเหล็กให้ได้ก่อนแล้วถึงเทคอนกรีตเทคอนกรีตก็ไม่เห็นเหล็กแล้วหมายความว่ามันต้องมีคนที่อยู่หน้างานเนี่ยคอยควบคุมงานตลอดเพราะจริงแล้วสิ่งที่ก็อยากจะฝากเรียนว่าสิ่งที่ผู้บริหารเสนอเนี่ยผมว่าเราคิดรอบคอบในมิติของความจำเป็น การสร้างโรงพยาบาลมูลค่า สามพัน ล้าน แล้วเราเสียค่าคุมงาน หกสิบ ล้าน ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่คุ้มค่า และสร้างความมั่นใจว่าจะได้เงินได้โครงการได้ตึกตามเวลาแล้วก็มีคุณภาพ การที่จะเอาพนักงานของเรา ซึ่งเราก็ต้องบอกว่าโยธาเราจริงๆแล้วก็ จำนวนไม่พอจริงฮะแต่ว่าเราจะรับพนักงานใหม่มา เอาเด็กจบใหม่มาคุมงาน ผมว่าก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เพราะคนคุมงานต้องมีประสบการณ์ แต่เราก็เคารพครับ เคารพความเห็นของสมาชิกทุกท่านครับ ก็อยากจะเรียนว่าที่เราคิดมาเนี่ยเราไม่ได้คิดว่ามันเป็นเรื่องฟุ่มเฟือย มันเป็นความจำเป็นจริงๆ แล้วถามว่าท่านจะเอาเงินนี้ไปสร้างถนน ท่านจะเอาถนนเส้นไหนท่านบอกมาเลยครับ ผมว่าจริงแล้วมันมาชดเชยกันก็กลับกลับเป็นข้อมูลครับ แต่ว่าเราก็แล้วแต่ทางสภาพิจารณา
ทั้งนี้นะคะเมื่อเรื่องราวดังกล่าวกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของสังคมในปัจจุบันค่ะต่อมาในการประชุมสภากทมเมื่อวันที่สองเมษายนที่ผ่านมานะคะนางกนกนุชกลิ่นสังค่ะสกเขตดอนเมืองนะคะที่ช่วงนั้นเป็นประธานคณะกรรมการวิสามัญยืนยันว่าเหตุผลที่ตัดงบนะคะเพราะการแจ้งที่มาและก็วัตถุประสงค์ไม่ชัดเจนจึงเกรงว่าจะไม่เกิดประโยชน์ค่ะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบรวมทั้งการติดตั้งเครื่องตรวจวัดการสั่นสะเทือนบนตึกสูงนะคะไม่ใช่เครื่องเตือนแผ่นดินไหวแล้วเจ้าตัวนะคะก็ไม่คาดคิดว่าจะเกิดแผ่นดินไหวนั่นเองค่ะ จากคำทำนายของโหรลักยิ้มในครั้งนี้นะคะคุณผู้ชมคิดว่าแม่นหรือไม่แม่นคะยังไงก็ลองเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยใต้คลิปกันได้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้าอย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ